สวัสดีค่ะวันนี้น้องเค้กมาจากช่อง Funny Kids วันนี้น้องเค้กจะมารีวิวเลโก้นะคะ นี่ Cogo แล้วก็นี่กล่องก็สีชมพูน่ารักมุ้งมิ้งมากเลยค่ะ นี่ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะคะว่า ข้างในมีอะไรค่ะ ก่อนเราก็จะมีกรรไกรค่ะกรรไกรคู่มือของเราค่ะ นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่ก็จะเป็นถุงเลโก้ค่ะ ก็จะมีคู่มือการประกอบค่ะ นี่คือ
ไหนดูคู่มือหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
วันนี้เราจะประกอบเป็นรูปอะไรคะ
เขามีประกอบสองแบบค่ะ ก็จะเป็นรูป นี้เป็นร่มแล้วก็มีผู้หญิงขี่เจ็ตสกีค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะประกอบกันเลยนะคะ จะมาเทกันนะคะ เทเลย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  นี่เราประกอบแรกนะคะ เราจะมาประกอบร่มค่ะ เอาแบบร่มๆหน่อยๆได้
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนค่ะ เขาให้ใส่ เอาฝาค่ะ ก็เอาด้านนี้นะคะ เสียบลงไปค่ะ นี่ ได้ตัวร่มแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็ขอให้เอาด้านนี้นะคะ เสียบลงไปค่ะ เอา นี่ ก็ น้ำค่ะ มีถาด นะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ เราก็จะต้อง ต่อนะคะ เราก็จะต้องต่อน้ำค่ะ ลงไปค่ะ ต่อน้ำ ต่อน้ำตรงไหนหรอ นี่ได้แล้วค่ะน้ำ ต่อไปนะคะ เราก็ต้องมาประกอบฐานขาค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ขาที่หนึ่ง ขาที่สอ เอาร่ม ขาที่สองค่ะ ขาที่สาม ขาที่สี่ <laughs> หลุดเลย หรือว่าเราต้องประกอบขาก่อน แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขั้นตอนนี้คือต้องใช้ พลังที่เรามีอยู่นะคะ ได้แล้วค่ะ ล่มกับตัวน้ำค่ะ เหมือนคนเลยค่ะ เราต่อไปเอามาประกอบคนกันนะคะ นี่คนหัวล้าน ประกอบผมนะคะ ให้เป็นผู้หญิง
ใส่วิกใส่วิก
มันหัวกะลาครอบเลยค่ะ ขยับแขนได้ไหมไม่ได้ แล้วเรา กรอบแขนแล้วนะคะ มาดูการประกอบเจ็ตสกีค่ะ เอาปีก เอาปีก อุ้ย เอาปีกทีละข้าง เอาปีก ใส่ลงไปนี่ได้ปีกที่หนึ่ง ได้ปีกที่สองแล้วค่ะ ตอบผิดหรือเปล่าอ่ะ ทำไมมันไม่ติดกันนะ เขาจะต้องใส่ฐานตัวล่างด้วยนี่ เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ ลองใส่ฐาน เขาทำกันยังไงอ่ะ โอ้ เราทำมั่วค่ะ เอาใหม่นะคะ ประกอบอย่างนี้ อย่างนี้ หรืออย่างนี้ ก็อย่างนี้นะคะ ลงไป วันนี้จะได้เจ็ตสกีไหมคะ เจ็ตสกี นี่มันคือขาตั้ง ค่ะ ก็ ตรงนี้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใช้กำลังอีกแล้วอ่ะ เจตสกียี่ห้ออะไรทำไมมันมีอันนี้ด้วย เฮ้ยต่อยังไงเอาใหม่ เราก็จะต้องจัดกาวกัน ใส่ผิดหรือเปล่า ต่อไม่ได้ อุ้ย นี่นะคะที่น้องเค้กต่อได้นะคะก็จะมีเจ้าตัวล่มค่ะล่มหลุดแล้วอะ ต่อกันนะคะ
โต๊ะชายหาดแล้วก็มีร่มนะคะ แล้วก็มีอะไรบนโต๊ะอะคะ เค้ก
มีขนมเค้กค่ะ ก็จะมีคนค่ะขยับแขนได้ด้วยติดตีติดแล้วก็ถือแก้วฉลองค่ะแก้วน่ารักแก้วใบจิ๋วค่ะเราดูแขนขยับได้ค่ะนี่ เฮ้ยเท่อะดูสิหมุนกลับไปกลับมาได้ด้วยขาก็ยก นี่ยืนขาเดียวนะคะนี่นะคะผลงานของน้องเค้กค่ะก็จะมีร่มหาดทรายค่ะ นี่ก็จะเป็นขนมเค้กค่ะ นี่แล้วนี่ก็จะเป็นคนนะคะ ถือแก้วฉลองค่ะสามารถขยับแขน ขยับขาได้ด้วยนะคะ นี่คือร่มหาดทรายนะคะนี่มองข้างๆนะคะเหมือนจริงมากเลยอยากกินเค้กในหาดทรายมากเลยค่ะ สุดท้ายนะคะน้องเค้กก็ต่อได้แค่นี้ค่ะแต่อันนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปต่อก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้นะคะ ติดตามพี่ข้าวและน้องเค้กได้ที่ Facebook YouTube Funny Kids วันนี้น้องเค้กขอตัวลาไปก่อนนะคะไปต่อกับเจ้าตัวเจตสกีค่ะ